สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พามาย่างชมรอบบ้านของคุณแม่นะคะ พี่น้อง เดินมาชมรอบบ้านของคุณแม่นะคะ พี่น้องคะ พอดีรถน้ำแข็งมา วันนี้ไม่เอานะคะ น้ำแข็งไหลพี่น้อง พาชมดอกไม้ เอา ฮะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ต้นไม้หลายพี่น้อง หัวตะขนมา หัวตะขนมาแต่เมืองอุดร ยังมีพวกรูปปั้นเยอะแยะนะคะ ดูน้องหมีคุณแม่ตัวนี้พี่น้อง กระถางดอกไม้ข่อยนะคะ แล้วก็มีน้องหมีตัวนี้ นี่เห็นไหม ในละอีกคู่หนึ่ง มีคู่ได้พี่น้อง พี่น่ะ เห็นไหม เห็นป่ะพี่น้อง วันนี้มีต้นไม้มีกระถางนะคะ พี่น้อง สวยงามนะคะ เห็นป่ะพี่น้อง ต้นดอกไม้สวยนะคะ มาดูฝั่งนี้พี่น้องนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เห็นปะ นี่นะคะ นี่นะคะ พี่น้อง ต้นดอกไม้กำลังสิเอามาตกแต่งอยู่หน้าบ้านเฮานะคะ กำลังขนมาเพื่อที่สิมาขนมารวมกันก่อน ค่อยสิมาแยก ค่อยสิมาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะคะ ส่วนนี้ก็ต้นแก้วนะคะ ต้นแก้วพี่น้องกำลังออกดอกหลายหลาย เห็นปะ ออกดอกพี่น้อง พอยังว่าติ หอม ยามคืนหอมค่ะพี่น้อง กลิ่นจะหอมโชยนะคะ มีแก้ว มีแก้วเล็กแก้วน้อยแก้วใหญ่พี่น้อง พุ้นนะ ดอก เห็นปะ นะคะ ยังบ่ทันได้มีเวลาพี่น้อง ขนมาก่อน แล้วก็สิได้เอามาจัดงานตกแต่ง อันใดก็กำลังขนมา เราก็จะตกแต่งนะคะ อันนี้ก็ต้นดอกเข็มของเฮา บรรยากาศรอบบ้านคุณแม่ส่วนมากสิมักปลูกต้นไม้หลายนะคะ สังเกตเบิ่งนะคะ ต้นไม้เต็มเลยพี่น้องนะคะ บรรยากาศดี จั่งใดก็สิได้เอากองฟืนพวกนี้ออกอยู่ค่ะพี่น้อง เพื่อมีพี่น้องเอฟซีเพิ่นมารวมตัวกันอยู่นี่หลายนะคะ คุณแม่ก็สิทำความสะอาดบ้านไว้นะคะ พี่น้อง อันนี้คือบ้านหลังต่ำเนาะ ส่วนบ้านหลังสูงคุณแม่บ่ค่อยไปดอก คุณแม่ขี้คร้านย่างขึ้นบันได ปวดขา บันได 11 ขั้น พี่น้อง เฮือนสูง สูงคักว่ามันสูงกว่าหมู่เบิดบ้านพุ้นละ <laughs> ลงมาเบิ่งทางนี้ก็เป็นฟาร์มเฮานะคะ พี่น้อง สิพามาเบิ่งบักแตง คุณแม่ปลูกไว้พี่น้อง บ่อยู่ ไปอยู่บ้านอุดร 2-3 คืน คุณยายมาหดบักแตงให้ เบิ่งเกี้ยบักแตงข่อย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งคุณยายเอาน้ำฮ้อนๆ มาลวกบักแตงข่อย กำลังออกหน่วย เห็นบ่พี่น้อง บิดได้ดีนี่ พอกินแล้ว เสร็จละ เห็นบ่พี่น้อง ว่าลูกกำลังออกหน่วยเห็นบ่ นะคะ พี่น้องหน่วยหน่อยๆนะคะพี่สวยงามมากนะคะ นี่ก็ได้แล้วได้ผลผลิตกินแล้วพี่น้องพอกินอยู่เด้แตงปลอดสารเฮา ปลูกไว้ เก็บกินบ่ต้องใส่ฉีดยาอหย่างปลูกแบบธรรมชาติพี่น้อง กรอบ เหงือกกำลังไป หนึ่ง เห็นปะ คุณแม่ก็เหน็บไว้น้ำฟาร์ม อยากย่างไปไสก็ได้กิน เหน็บไว้สุหมองสุแกสุมุมพี่น้อง บ้านเฮาเหน็บจังไดก็ได้กินนะคะบ่มีสารพิษ มื้อนี้ก็สิขึ้น ขี่มันนะคะพี่น้อง ขึ้นขี่มันขึ้นกองนี้ ขึ้นมาใส่ ฟาร์มนี่นะคะ ขึ้นแล้วก็สิคลุมผ้า อันนี้คือยังบ่แล้วแต่มื้อนี้น่ะ สิคลุมสิขึ้นให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งว่า สิแล้วบ่มื้อนี้วันนี้ลูกชายไม่ได้ไปโรงเรียน ทำงานคู่กันกับคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปกันนะคะกินข้าวแตะเช้าแล้วกะสิ บรรเลงงานกันค่ะสวยมากมันฮ้อนพี่น้องบ้านข่อยสวยมากแดดฮ้อนคักคันเฮ็ดงานเกี่ยวกับเห็ดฟาง ตอนกลางวันเฮ็ดบ่ไหวเหงื่อแตกเหงื่อแตนเพราะว่ามันฮ้อนเพราะว่าเราต้องอยู่ใน โกดังอยู่ในฟาร์ม มันฮ้อนนะคะพี่น้องไปแล้วค่ะพี่น้องคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะขอบคุณที่สู้มาด้วยกันกับคุณแม่น้องหมวยอุดรธานี นะคะ ก็ลองเบิ่งสักตั้งกับสมหมวยสีนะคะพี่น้องว่า มันสิดีขึ้นบ่รอบนี้นะคะเฮาก็ลุ้นไปนำกันนะคะ คือมันบ่มีหม่องไปแล้วเฮาก็ คือวิธีนี้ที่เฮาพอลุ้นได้นะคะพี่น้องขอบคุณนะคะไปแล้วจ้า